สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ แว่นตานี่ก็ต้องคอยขยับเนาะบางทีจะไปร้านแว่นน่ะ จะไปทำนะ มันก็ต้องเข้าไปในห้างที่ ในห้างในเมือง แฮนนิ่ง ต้องไปให้เขาขยับให้ มันชอบหล่นมาดั้งก็ไม่มีเนาะมันก็ต้องคอยดันมันขึ้น วันนี้โมนาจะมาเล่าความรู้สึกอะไรให้ฟัง มันมีความรู้สึกที่ว่า เราคิดว่า เราทำดีเราทำด้วยใจเนาะ อย่างที่โมนาทำห่อของขวัญนะคะเนาะโมนาก็ดีใจนะโมนาดีใจนะที่โมนาได้ให้ พอวันที่1โมนาก็วางเลย วางของขวัญไว้บนโต๊ะอันนี้โรงเรียนรอบบ่าย โมนาวางวันที่30เนาะเพราะเช้ามาเป็นเช้าวันที่1เด็กๆจะได้กินเด็กๆจะได้ยิ้ม โอเคโมนาก็วางไปโรงเรียนรอบบ่ายนี่จะเป็น ห่อขนมห่อใหญ่หน่อย ห่อ20 เม็ด12ห่อเนาะที่โมนาห่อไปอะเนาะ12ห่อ20 เม็ด แล้วพอมาโรงเรียนรอบเช้าโมนาจะวางไว้บนโต๊ะ ที่เป็นกิจกรรมกลุ่มอะค่ะเนาะโมนาจะวางขนม10 ชิ้นเอ้ย6 8 ชิ้น8 ชิ้นหรือ10 ชิ้นประมาณนั้น โมนาก็แบบ <coughs> เนี่ยพอเวลาไอ โมนาพูดพอพูดแล้วมันจะเป็นแบบนี้เหมือนคอเราแห้งเหรอ น้ำหูน้ำตาออก แล้วก็วางขนมไว้บนโต๊ะ8 โมง 7 โมงครึ่งเด็กก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ โมนาวางไว้10 โต๊ะ เพราะนั้นโมนาจะ8 โมงโมนาก็เดินเข้าไปในห้องที่ทำงานของโมนาอีกจุดหนึ่ง ก็คือจุดห้องครัว พอจุดห้องครัวไป8 โมงสัก8 โมง 5 นาที ครูเข้ามา ขอบคุณนะขอบคุณนะเราก็ว่าขอบคุณอะไร ขอบคุณเธอน่ารักมากอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ดีใจเราก็ยิ้มโอเควัสกูเราก็บอกเขาอย่างนี้เนาะฉันให้พวกคุณอะไรเงี้ยเขาบอกเขาเข้ามาขอบคุณขนม แต่ครั้นี้ที่เราวางอ่ะเราวางไว้เป็นกิจกรรมกลุ่มนะ บนโต๊ะกลุ่มแต่เด็กนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนน่ะ ไม่ใช่โซนของเราด้วยนะเป็นโซนของเพื่อนร่วมงาน เป็นโซนของเพื่อนร่วมงานเขาเดินมาเอาขนม พอ8 โมง 8 โมง 5 นาทีเขาเข้ามาขอบคุณเรา 8:15 โมนาเดินออกจากห้องครัว ห้องครัวคือพื้นที่ที่โมนาเข้าไปทำความสะอาดนะคะ โมนามาเดินดูโต๊ะที่ว่าเราวางขนมไว้10โต๊ะ20โต๊ะ ไม่ใช่10โต๊ะ20โต๊ะมันจะมี2ซีก ซีกละ10โต๊ะ ซีกที่โมนาเดินผ่านอ่ะ10โต๊ะขนมหายหมดเลย เหลือแต่กระดาษกับ ใบต้นคริสต์มาสที่โมนาวางไว้อะ โมนาถ่ายรูปไว้เดี๋ยวโมนาจะเอาไว้ในคลิปวิดีโอนี้ให้ดูว่าโมนาวางไว้ยังไง10โต๊ะหายหมดเลี่ยม เด็กเดินมาเอาไปกินเราดีใจนะไอ้ความของเราคือเราดีใจนะ แต่จุดประสงค์เราคือเราอยากให้เขามานั่งที่โต๊ะ ที่เราทำความสะอาดและให้เขามานั่งทำกิจกรรมกลุ่มแล้วเขาก็กินกันไป แต่พวกเขาอ่ะเดินออกมาเอาจากห้องเรียน แล้วเป็นห้องเรียนโซนพื้นที่ที่ไม่ใช่โซนเดียวของโมนารับผิดชอบ เป็นโซนของเพื่อนโมนารับผิดชอบ โอ้ยยิ้มกันใหญ่ขอบคุณกันใหญ่พวกเธอนี่น่ารักเป็นแม่บ้านที่น่ารักอย่างนู้นอย่างนี้ โอเคโมนาก็ผ่านไปโรงเรียนรอบเช้า คราวนี้ตกพอไปตกตอนเย็นโรงเรียนรอบเย็น โมนาก็ไปทำงานอีก พอโมนาไปทำงานอีกอันนี้คือวันที่1นะคะที่เราวางไว้เนาะ12ห้องที่เราไปวางไว้มีห้องหนึ่งเขียนข้อความไว้โอ้โห แต่เป็นประจำนะระหว่าง2ห้องเนี้ย คือเขาเป็น ห้องเรียนพิเศษ ห้องเรียนพิเศษทำไมถึงเรียกว่าห้องเรียนพิเศษก็คือเป็นกลุ่มเด็กพิเศษที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า พี่เด็กเด็กพิเศษแล้วกันเด็กพิเศษได้ค่อนข้างดีๆนะคะคือเขามาโรงเรียนเนาะเขาจะเขียนข้อความไว้ ฉันขอขอบคุณขนมของเธอนะแล้วเขาซื้อขนมกลับมาให้โมนาคืนด้วยนะ เขาซื้อขนมกลับมาให้โมนาคืนด้วยแล้วเขาก็เขียนว่าฉันขอขอบคุณเธอนะที่เธอให้ขนมฉันกินให้พวกฉันกิน และฉันดีใจมากที่เธอมาทำความสะอาดในห้องนี้เนาะ แล้วก็เขาก็เขียน สวัสดีปีใหม่สวัสดีคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่โมนาโมนาก็ยิ้มแค่เราได้อ่านเราก็ยิ้มนะคะเนาะ พอโมนายิ้มโมนาก็ถ่ายรูปไว้อีก คราวนี้พอวันรุ่งขึ้นของอีกวันหนึ่งวันที่สอง โมนาก็มาดู โรงเรียนรอบเช้าอีกเนาะ วันที่สองเนี่ยคันนี้คือทุกโต๊ะโมนาทำความสะอาดหมดแล้วหมดทั้ง10โต๊ะเลย ปีนี้เป็นปีแรกที่ขนมของโมนา หมดภายในวันเดียวทั้ง10โต๊ะทุกทีอ่ะคือเขาอ่ะจะเอาโต๊ะไหนที่เขามานั่งแล้วโต๊ะที่เขาไม่มีคนมานั่งอ่ะมันยังเหลือข้ามวัน มันยังเหลือข้ามวันเหมือนมีความเกรงใจว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้นั่งโต๊ะนี้ฉันไม่กินนะอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้อีกวันรุ่งขึ้นแต่ปีเนี้ย เป็นปีแรกทั้งสองโรงเรียนที่ขนมหมดในวันแรกเลย ขนมหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือวางบนโต๊ะให้เราเห็น โมนาก็ยิ้มดีใจแล้วคราวนี้มีนักเรียนที่ไม่ใช่คนเดนมาร์กนะคะเป็นนักเรียนของประเทศอื่นที่เขามาเรียนที่โรงเรียน เขาเดินเข้ามาหาโมนาแล้วเขาบอกว่า ขอบคุณนะสำหรับขนมเพื่อนเพื่อนเขาว่าเพื่อนเพื่อนฉันหยิบไปกินกันทุกคนเลยแต่ฉันไม่ได้เขาว่าเขาไม่ได้ เราก็เลยบอกว่าฉันก็มีแค่นั้นฉันก็แจกแค่เมื่อวานนี้วันเดียว ฉันไปดูในกลุ่มในโต๊ะข้างโต๊ะกลุ่มของข้างๆห้องเรียนฉันไม่เห็นมีเลยเขาบอกว่า มันทำแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันฉันน่ะอยากทำเพราะว่าฉันอยากทำจากใจของฉันเองแต่คนอื่นเขาไม่ทำอะไรเงี้ยคือเพื่อนร่วมงานเราไม่ได้ทำนะคะมีโมนาทำคนเดียวเนาะ คือทำคำนี้ของโมนาก็คือการให้ขนมเด็กๆนั่นแหละโอเคเขาก็ผ่านไป อันนี้เสียงสัญญาณนะคะสัญญาณบอกว่ามีอุบัติเหตุหรือว่ารถจอดอยู่ข้างหน้ารถของโมนาเนาะ อันนี้เป็นเครื่องจับสัญญาณ ในรถนะคะเนาะไม่ต้องตกใจนะคะมีรถจอดด้านซ้ายมือแต่คนละเลนกับเราเนาะ เป็นรถ10 ล้อน่าจะเป็นยางแตกนะคะพอเราขับผ่านไปเราก็กดติ๊กไปเนาะ อ่ะพูดต่อพอหลังจากนั้นมาคือคนเนี้ยเป็นคนต่างชาติเข้ามาขอบคุณเราแต่เขาก็บอกว่า เขาเสียใจที่เขาไม่ได้เหมือนเพื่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 อนเขามาหยิบเอาไปกันฉันบอกว่าหยิบเอาไปหยิบเอาไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานอะไรเงี้ย เขาก็เอออเราก็โอเคเราคิดว่าเอ๊ะเราทำไปเนี่ย เราคิดว่าเราทำเราพอแล้ว เราทำตามสเปคของเราเราทำตามสเปคของเราก็คือ20ห่อก็คือ20ห่อแล้วเราวางเฉพาะพื้นที่ที่เราทำงานนะคะโมนาไม่ไปวางในพื้นที่ของคนอื่นเนาะ พอหลังจากนั้นผ่านไป พอผ่านไปมีเพื่อนร่วมงาน เขาเพื่อนร่วมงานของโมนาเลยเขาเดินมาหาโมนา ช่วงพักเบรก แล้วเขาบอกว่าเธอเธอเธอ เมื่อวานเนี่ยที่เธอเอาขนมไปวางบนโต๊ะของพวกของ โต๊ะกลุ่มของเธอ มีเด็กนักเรียนของฉันน่ะเขามาถามฉันว่ามีขนมอีกไหม แล้วฉันก็บอกว่าไม่มี แต่บางทีสีหน้าที่เขาพูดมาน่ะ คือ ไม่มีเราไม่ว่าอะไรหรอกนะคะ แต่คำพูดของเขาอะแล้วเขาพูดตบท้ายอีกไงว่า เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไปซื้อกินเองสิโอ้ยเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะที่เราทำไปเนี่ย พอคือมันเป็นเดือนแห่งความสุขเนี่ย เราทำจากใจของเราแต่คราวนี้บางทีเขาไปพูดใส่หน้านักเรียนน่ะ แบบนั้นน่ะ แล้วสีหน้าของพวกเขาคนต่างชาตินี่ยิ้มยิ้มยิ้มค่อนข้างจะยากนะคะ ยิ้มค่อนข้างจะยากมากเลยอะ แล้วเวลาคำพูดคำจาเขานะ ถ้าเขาพูดออกมานะ เรามีความรู้สึกว่าเขาพูดกระแทกแดกดันเขาพูดแรงอะโมนาเลยคิดว่า เอ้าแล้วฉันทำคือฉันทำไปเนี่ยฉันทำแล้วฉันยิ้มได้นะ แต่เวลาเขาพูดออกมา อยากกินขนมก็ไปซื้อกินเองสิโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เขาพูดแบบเนี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า คนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเนาะต่างประเทศจะเหมาว่าพวกเขาดีทั้งหมดมันก็ไม่ดีนะบางทีไอ้เพื่อนร่วมงานบางทีต่อหน้าเราดีนะแต่ลับหลังเราพูดกระแทกแดกดันเราก็มีเนาะ แต่เราไม่สนใจค่ะโมนา no สน no care รับผิดชอบในพื้นที่ทำงานของเราให้ดีที่สุด เขาจะพูดยังไงเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา โมนาเลย แบบคือมันเสียความรู้สึกนิดนึงอ่ะเขาพูดกระแทกแดกดันนักเรียนน่ะ แต่ก็อย่างว่าแต่เขาเป็นคนเดนมาร์กนะ เขาเป็นคนเดนมาร์กเลยแต่คนที่มาถามเรื่องขนมอ่ะเป็นคนชาติอื่น บางทีเราจะบอกว่าพวกเขากระด้างพวกเขาแข็งพวกเขาอะไรเงี้ยมันก็มีนะ บางคนอ่ะเหมือนจะแบบ พูดยากเนาะบอกตรงมันเกินคำบรรยายอ่ะเรา มันเกินคำบรรยายบางทีเราพูดอะไรไม่ได้นะคะพอพูดไปแล้วมัน เหมือน เราอยากจะสรรหาคำไทยมาพูดว่า ไม่เห็นต้องมาพูดแรงอะไรขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย สำหรับโมนาขนาดเขาพูดแค่นี้โมนาก็มีความรู้สึกน้อยๆนะคะ อยากกินก็ไปหาซื้อเองสิ เราคิดว่าบางที เรื่องแค่นี้มันเป็นเล็กๆน้อยๆบางทีคนต่างชาติหรือว่าคนประเทศอื่นที่เขามาเรียนที่ประเทศเดนมาร์กบางครั้งเข้ามาด้วยหลายเหตุผลนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าเหตุผลเป็นผัวเป็นเมียกันมาอยู่ต่างประเทศนะคะ บางคนก็มาในฐานะที่ว่าอพยพ บางคนก็มาในฐานะที่ว่าประเทศเขามีสงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลยเข้ามาอยู่ในประเทศเดนมาร์กเนาะ จะเก็บไว้ไหมตู้ <laughs> ไปรษณีย์จะเก็บไว้ไหม อุ้ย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  โอเคค่ะโมนาถึงบ้านแล้วเนาะโมนาจะถอยรถมันต้องใช้สมาธินิดนึงเดี๋ยวมันจะกินตูดรถโมนาอีกโมนาเคยกินตูดแล้วตูดรถไปแล้วรอบนึง วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะอาจจะพูดเร็วพูดช้าก็ขออภัยเนาะ คลิปวิดีโอของโมนาทำมาด้วยเขาเรียกว่าอะไร บันเทิงใจนะคะ <laughs> ชีวิตทั่วไปของ สะใภ้เดนมาร์กหรือว่าสาวไทยในต่างแดนเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ bye bye บึ๊บ วืบบลึบ บลึบ เพราะว่ารถข้างนอกมีรถลุงจอดไว้คันหนึ่งโมนาก็ต้องเข้าในโรงจอดรถ โรงจอดรถมันสะดวกตรงที่ว่า ถ้าอากาศหนาวฝนอากาศหนาวหิมะตกนี่โมนาก็ไม่ต้องยืนแคะหิมะเนาะ ก็คือก็ได้สะดวกสบายหน่อยค่ะรถลุงก็ลำบากหน่อยก็ตากหิมะไป เพราะว่าลุง วันธรรมดาลุงไม่ต้องใช้รถ ลุงเขาจะ remark ไว้ว่าโมนาถอยถึงไหนแล้วก็จอดได้นี่ ถอยถึงแค่ตรงนี้แล้วก็จอดได้เลย แต่รู้สึกว่าหน้ารถโมนาจะ ทิ่มไป โอเคค่ะวันนี้บ๊ายบาย ดี